ถ้าเราพูดถึงรถถังที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง ชื่อหนึ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้เลยก็คือ T สามสิบสี่ รถถังหลักจากสหภาพโซเวียตที่เปลี่ยนแปลงแนวทางของสงครามหุ้มเกราะตลอดกาลด้วยการผสมผสานของพลังการยิงความเร็วและเกราะป้องกันที่ยอดเยี่ยมในยุคนั้น T สามสิบสี่ ไม่เพียงแค่เป็นรถถังแต่คือสัญลักษณ์ของความอยู่รอดและการต่อสู้ของโซเวียตในสงครามที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ T สามสิบสี่ เริ่มต้นการพัฒนาในปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยเป็นการตอบสนองต่อบทเรียนจากสงครามกลางเมืองในสเปนและสงครามกับญี่ปุ่นในแมนจูเรีย วิศวกรโซเวียตรู้ว่ารถถังรุ่นเก่าของพวกเขาไม่สามารถรับมือกับอาวุธต่อต้านรถถังของยุโรปตะวันตกได้อีกต่อไป ดังนั้น T สามสิบสี่ จึงถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อปฏิวัติการรบทางบก จุดเด่นของ T สามสิบสี่ อยู่ที่การใช้เกราะลาดเอียงซึ่งช่วยเบี่ยงเบนกระสุนให้หลุดออก และเพิ่มความสามารถในการต้านทานโดยไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักเกราะมากเกินไป เครื่องยนต์ดีเซล วี สอง ขนาด ห้าร้อย แรงม้าทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วบนสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่โหดร้ายของรัสเซีย ปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตรของรุ่นแรกก็สามารถเจาะเกราะของรถถังเยอรมันในช่วงต้นสงครามได้อย่างสบาย ในช่วงแรกขององค์การรุกรานสหภาพโซเวียตโดยเยอรมนีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด T สามสิบสี่ กลายเป็นฝันร้ายของกองทัพนาซีแม้กองทัพแดงจะประสบกับการสูญเสียครั้งใหญ่ แต่ประสิทธิภาพของ T สามสิบสี่ ทำให้เยอรมันต้องเร่งพัฒนารถถังรุ่นใหม่อย่างไทเกอร์และแพนเทอร์เพื่อรับมือกับมันอย่างไรก็ตามความเรียบง่ายในการผลิตและการบำรุงรักษาของ T สามสิบสี่ ทำให้โซเวียตสามารถผลิตได้เป็นจำนวนมากถึงกว่า แปดหมื่น คันตลอดช่วงสงคราม ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา T สามสิบสี่ ได้รับการปรับปรุงโดยเปลี่ยนปืนหลักเป็นขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตร กลายเป็นรุ่น T เศษลบสามสิบสี่ส่วนแปดสิบห้า ซึ่งสามารถต่อกรกับรถถังเยอรมันที่พัฒนาใหม่ได้ดีกว่าเดิม และยังคงเป็นกำลังหลักในการปลดปล่อยยุโรปตะวันออกจนถึงกรุงเบอร์ลิน สิ่งที่ทำให้ T สามสิบสี่ แตกต่างจากรถถังรุ่นอื่นๆ คือความสมดุลมันอาจจะไม่ดีที่สุดในด้านใดด้านหนึ่งแต่มันดีพอในทุกด้านที่จำเป็นต่อการรบจริง ไม่ว่าจะเป็นพลังยิงความเร็วความทนทานหรือการผลิตในจำนวนมากการที่มันมีลูกเรือเพียงสี่คนก็ช่วยให้การฝึกฝนทำได้ง่ายและรวดเร็ว ซึ่งสำคัญมากในช่วงที่สงครามเต็มไปด้วยความสูญเสีย หลังสงครามโลกครั้งที่สอง T สามสิบสี่ ยังคงถูกใช้ต่อเนื่องในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศกลุ่มคอมมิวนิสต์รวมถึงมีบทบาทในสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม และแม้แต่ในบางความขัดแย้งของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด T สามสิบสี่ กลายเป็นตำนานที่มีชีวิตจริงไม่ใช่แค่ในพิพิธภัณฑ์แต่ยังอยู่ในสนามรบจริงมาแล้วหลายทศวรรษ สำหรับแฟนรถถัง T สามสิบสี่ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรกลแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้ความมุ่งมั่นและความสามารถในการพลิกสถานการณ์จากความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นชัยชนะช่อง Denzel ของเราขอคารวะตำนานแห่งเหล็กกล้าคันนี้ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล